สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งรถมือสองคัดเกรดก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ พี่ๆค่ะใครที่มองหารถผ่อนสบาย ตัวนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 4,000 เท่านั้น Toyota Vios 1.5e ปี 2013 ไมล์160,000 168,000 โลค่ะ ได้เป็นตัวสีแดง ตัวนี้จะเป็นโฉมหน้า generation ที่ 3 เป็นโฉมแรกของ Vios Gen 3 นะคะ ผ่านการตรวจสภาพมาแล้วทั้งหมด 274 รายการค่ะพี่ๆค่ะ ช่วงนี้นะใครอยากมองหารถหรือว่าใครอยากได้รถนะคะ ที่ผ่อนสบายใกล้จะปีใหม่แล้ว ออกรถกับทางน้ำหนึ่งนะคะ กับทางเพชรยนต์นะคะ ออกรถลุ้นล้านด้วย ใครสนใจพี่ๆค่ะคลิปนี้ห้ามพลาดนะคะ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับน้ำหนึ่งด้วยแล้วรถทุกคันที่น้ำหนึ่งนำมารีวิวค่ะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเล่มไม่มีชำรุดสูญหายค่ะ ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้นการันตีสภาพเดิม ใครนำรถออกไปและเจอหลักฐานนำหลักฐานมาได้เลยค่ะ เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปรับชมรอบๆคันนะคะ พี่ๆค่ะคันนี้นะเริ่มจากด้านหน้าค่ะ เป็นไฟหน้า multi-reflector ค่ะ ตัวนี้นะ ได้เป็นกระจังหน้าโครเมียม ตัวนี้จะเขาเรียกว่าเป็น generation ที่ 3 โฉมแรกของ Vios ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นโฉมล่าสุดคือโฉม All New ของ Vios นั่นเอง ตัวนี้ก็เป็น Vios เนี่ยเป็นรุ่นที่ยอดนิยมมากๆ และอะไหล่หาง่าย Maintenance นี่คือราคาประหยัดค่ะ ศูนย์โชว์รูมมีทั่วประเทศเลยนะ ใครที่แบบว่ามองหารถนะ เอาไว้ใช้งานแล้วรถคัดเกรดทุกคันค่ะพี่ๆค่ะ สภาพเดิมสภาพสวยไปใช้ยาวๆได้เลย ตัวนี้ปี 2013 นะคะอ่ะมาดูกันชนด้านหน้าได้เป็นสีดำค่ะพี่ๆค่ะ ไฟด้านหน้านะคะนี่ใครสนใจคันนี้เดี๋ยวมีโปรโมชั่นพิเศษให้อีกเยอะมากมาย มีประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปี รวมไปถึงนะคะ ประกันฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะคะ อีกฟรีอีก 1 ปีด้วยนะคะพี่ๆค่ะสนใจทักเข้ามาค่ะ 0961984963 ค่ะ ตัวนี้นะจะได้เป็นแม็กเดิมนะคะแม็กเดิมแล้วก็ยางเป็นยางโยโกฮาม่าแต่มันได้ปี 2021 เดี๋ยวน้ำหนึ่งเปลี่ยนยางให้อ่ะใครคันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนยางเป็นปีใหม่ให้เลยนะคะเปลี่ยนยางเป็นปีใหม่ให้ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าค่ะนะคะ ด้านข้างสามเหลี่ยมคมไม่ต้องพูดถึงสภาพเดิมสวย มีไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ตรงใกล้ๆกับซุ้มล้อตรงข้างแก้มค่ะ แล้วก็กระจกด้านหน้ากระจกด้านข้างได้เป็นกระจกเดิมนะเป็นตาโตโยต้าเนี่ยค่ะ เป็นตาโตโยต้านะแล้วก็ QR code นะคะ สามารถสแกน QR code ได้ว่าคันนี้ผ่านการตรวจสภาพมาแล้วทั้งหมด 274 รายการด้วยกัน แผงประตูสีดำค่ะ พี่ๆค่ะ แผงประตูสีดำภายในได้เป็นเบาะผ้านะคะ ได้เป็นเบาะผ้า การันตีสภาพเดิมเลยอ่ะมาดูด้านหลังนี่ก็ได้เป็นกระจกเดิม กระจกเดิมค่ะ นี่เป็นเบาะผ้านะคะ แล้วก็มีแผ่นยางรองให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนแผงประตูได้เป็นสีดำ ตัวนี้นะคะ ด้านท้าย ท้ายเดิมเลย ได้ท้ายเดิมๆหลังคาค่ะพี่ๆค่ะ หลังคานี่ก็คือล้างทำความสะอาด นะคะไม่ได้แบบว่าไม่ได้โดนแบบชนหนักพลิกคว่ำแล้วก็ตัวเสารับสัญญาณระบบไล่ฝ้าค่ะอ่ะเดี๋ยวดู ล้อด้านหลังด้านหน้าดิสเบรกด้านหลังนะคะเป็นดรัมเบรกนะแม็กถ้ามีรอยครูดนะเราเก็บงานปรับสภาพให้เดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ใครสนใจคันนี้น้ำหนึ่งเปลี่ยนยางให้นะคะพี่ๆค่ะอ่ะให้ฟรีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง 1 ปีด้วยนะคะ รวมไปถึงประกันเครื่องเกียร์ให้อีก 1 ปีเอาไปเลย ออกรถลุ้นล้านด้วยนะคะออกรถลุ้นล้านด้วยตัวนี้จะเป็นตัว E นะคะเครื่อง 1,500 ตัว E นี่ค่ะ มาดูด้านข้างนะคะมาดูด้านข้างสันเหลี่ยมคมด้านข้างไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะอ่ะเดี๋ยวเปิดด้านท้ายให้ดู มาดูด้านท้ายกัน มาทดลองขับได้นะคะมา ดูสภาพรถได้ มาดูด้านท้ายกัน ขอเริ่มจากตัวน็อต รอยเมคอัพต่างๆนี่ค่ะ พวกตัวน็อตต่างๆแล้วก็ตรงนี้นะคะเดี๋ยวขี้ฝุ่นต่างๆเดี๋ยวเราก่อนปล่อยเราจะเช็คแล้วก็ล้างขัดสีดูดฝุ่น ล้างทำความสะอาดให้ ด้านท้ายสแตนเล่ไฟเดิมอันนี้ไฟเดิมจากโรงงาน ไฟเดิมจากโรงงาน อ่ะ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะ มีให้ครบเลย อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงมีให้ครบ ใครชอบสีแดง คันนี้เลยค่ะ นี่ แม็กเดิมด้านหน้าดิสเบรกด้านหลังดรัมเบรก มาดูภายใน กระเป๋าใส่เอกสารนะคะมีทั้งสองเบาะคันนี้เป็นเบาะผ้า มีช่องใส่แก้วน้ำ1ช่อง 239,000 ฟรีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง 1 ปีฟรีประกันเครื่องเกียร์ให้อีก 1 ปี และเดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ค่ะพี่ขา พวกน้ำมันเครื่องอะไรอย่างเงี้ยเราถ่ายให้อยู่แล้วแล้วเราก็ดูในส่วนของพวกของเหลวต่างๆให้ด้วยพวงมาลัยนะคะ มีฟังก์ชันไหมไม่มี พวงมาลัยไม่มีฟังก์ชันค่ะตัวนี้เป็นตัว E ปี 2013 พวงมาลัย 3 ก้านค่ะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเกียร์เป็นแบบขั้นบันไดเกียร์ออโต้แบบขั้นบันได คอนโซลด้านหน้า พวกตัวน็อตต่างๆสนใจทักเข้ามาได้เลย 0961984963 ค่ะพี่ๆค่ะ กระจกมองข้างนะจะเป็นปรับไฟฟ้าแต่ว่าจะเป็นพับแบบ manual พับ manual แต่ปรับไฟฟ้านะคะ พับ manual ปรับไฟฟ้า แอร์จะเป็นแบบหมุนมี power outlet ตรงนี้นะคะแล้วก็เครื่องเสียงรองรับ CD FM AM กระจกมองหลังมีตัวปรับลดแสงค่ะ อ่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะมีกระจกแต่งหน้าให้ มีสองฝั่งเลย คอนโซลด้านหน้ากว้างๆ สนใจทักมาดูข้อมูลรถนะคะ ราคาเดิม 249,000 อันนี้ลดไปอีกเหลือ 239,000 สีแดงปี 2013 ไมล์ 168,000 โล ถือว่าระยะทางเหมาะสม ระยะทางเหมาะสมค่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน แผงประตูสีดำนี่ค่ะ ตัวรถสีแดง มาดูแม็กด้านหลัง แม็กด้านข้างด้านหน้า มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะ สนใจทักเข้ามาได้เลยนะ ก่อนปล่อยเนี่ยเราจะเช็คในส่วนของแบตเตอรี่ให้พี่ๆคะก่อนปล่อยน้ำหนึ่งจะเช็คในส่วนของแบตเตอรี่ให้นะคะ ห้องเครื่องเดิม VVTi ถ้านำรถออกไปแล้วเจอตัวเครื่องมีการเปลี่ยนตัวเลขตัวถังพี่คะนำหลักฐานมาได้เลย เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน พวกตัวน็อตต่างๆ เบ้าโช้ค นี่ค่ะ คานด้านหน้า รอยเมคอาร์ตต่างๆ มก.อยู่ครบชัดเจน แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรง คำเตือนสติกเกอร์นะคะ รอยเมคอาร์ตต่างๆ สนใจทักมาค่ะ 0961984963 ค่ะพี่ๆค่ะ ใครสนใจคันนี้นะคะ กับ TOYOTA VIOS 1.5e ปี 2013 ไมล์อยู่ที่ 168,000 โล เครดิตดี อัพจัดยอดได้เต็ม สามารถที่จะดันฟรีดาวน์ได้ ตัวนี้ TOYOTA VIOS นะคะ 239,000 ผ่อนอยู่ที่ผ่อนเริ่มต้นประมาณ 4,000 ค่ะพี่ๆค่ะ ผ่อนสบายนะคะ ขอคนที่มีเครดิต ถ้ามีเครดิตอัพจัดยอดได้นะคะ อัพจัดยอดได้ สนใจทักมานะคะ ตัวนี้สีอาจจะดูแบบแจ่มหน่อยนะคะ เพราะเป็นสีแดงนะคะ สีแดง ก็ใครสนใจนะคะ อยากผ่อนสบายๆ แล้วก็เป็นสีชอบสีนี้นะคะ พี่ๆค่ะ ตัวนี้ก็เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นค่ะ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมถ้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยากเข้ามาดูสภาพรถแต่มาดูไม่ได้พี่คะ แอดไลน์หาน้ำหนึ่งได้ 0961984963 แต่ถ้าแอดไลน์มาแล้วและน้ำหนึ่งไม่ติดต่อกับพี่ขากริ้งมาหาน้ำหนึ่งนิดนึง เพราะว่าบางทีไลน์ไม่ขึ้น บางคนขึ้นบางคนไม่ขึ้นนะคะพี่ๆคะก็ถ้าน้ำหนึ่งไม่ได้ตอบเลยแสดงว่าน้ำหนึ่งไม่เห็น กริ้งมาหาน้ำหนึ่งเดี๋ยวน้ำหนึ่งโทรกลับแล้วก็แอดไลน์กันเดี๋ยวน้ำหนึ่งส่งรูปด้านหน้าด้านหลังภายในนะคะวิดีโอก็ได้นะคะ หรือว่าจะวิดีโอคอลได้หมดยินดีค่ะ มาดูสภาพรถได้มาลองขับได้แล้วก็เครดิตอย่าเก็บไว้ในใจ ยกหูโทรหาสอบถามน้ำหนึ่งได้เลยนะคะ เอาละค่ะนะคะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษก่อนปีใหม่ 2567 ที่จะเปลี่ยนเป็นปี 2568 ตอนนี้มีโปรโมชั่นออกรถลุ้นล้านค่ะ ฟรีประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปี ฟรีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้อีก 1 ปีค่ะ ใครสนใจพี่ห้ามพลาดเลยนะคะ มีจับไข่นะคะลุ้นรับรางวัลมูลค่า 2,000 บาทด้วย ก็ยังไงก็ติดต่อสอบถามน้ำหนึ่งได้เลยค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนนะคะ จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ